กราบสวัสดีน้องที่น่ารักคนนะครับกลับมาผมกับ Ragnarok Online นะครับ วันนี้ครับก็ตามสัญญาครับแล้วก็ตามคอนเซปต์แนวเราเหมือนเดิมครับที่ว่าจะมาแนะนำครับว่าสายฟรีหรือว่าสายเปย์เล็กน้อยถึงปานกลางครับแบบควรเก็บด้วยแบบไหนอะไรยังไงดีเพื่อไม่เสียเงินเยอะหรืออะไรแบบนี้นะครับก็อยากได้ไอเทมชิ้นไหนก็บอกมาครับเดี๋ยวจะพยายามดีลกับเจนามแล้วขอมารีวิวให้ละกันนะครับฉะนั้นคราวนี้ครับอย่างแรกครับที่แนะนำไปตอนคลิปที่แล้วครับว่าวันนี้ครับจะแนะนำว่า พวก Red Potion หรือว่าพวก Potion ต่างๆมันหายังไงครับช่วงแรกเพราะว่ามันหาได้ยากถูกไหมครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่แม่งไม่ต้องแบบหาก็ได้ช่วงนี้แบบมันมีกล่องแจกหลายคนคงงงกล่องอะไรใช่ไหมฮะนี่ครับ กล่องนี้ฮะนะครับนี่ครับไอ้กล่องเนี้ยพี่ลองกดแล้วครับอีก ID หนึ่งครับ ยาที่มันให้เนี่ยมันไม่ได้ให้เยอะทุกเลเวลครับพอเลเวลหลังๆเนี่ยมันให้แบบยาส้มอ่ะ Orange Potion ครับซึ่งก็ไม่ได้เยอะครับและที่สำคัญคือมันไม่เพียงพอครับคือใช้ยังไงก็ไม่พอครับคือถ้าใครไม่ใช่สายเปย์อ่ะอย่างพี่เนี่ยไปซื้อไอเนี่ยมาใช้อ่ะถ้าไม่งั้นไม่ไหวจริงครับคือเลือดแบบไม่พอเวลจริงๆนะเพราะฉะนั้น จะแนะนำให้ละกันครับว่าเราเนี่ยควรหายาแบบไหนใช้ฟรียันเลเวล99เลยครับอย่างแรกนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าไอเกมตอนนี้เนี่ยมันใช้ Eden Quest เป็นหลักในการเก็บเลเวลทำนู่นทำนี่จนเลเวล99 แล้วก็เปลี่ยน High Class นะครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะใช้ Eden Quest ให้เป็นประโยชน์ครับเพราะฉะนั้น เข้ามาดู Eden Quest กันเลยดีกว่าครับว่าไปหายานั้นยังไงนะฮะ ก็มาคุยที่เด็กน้อยผู้หญิงหัวขาวคนนี้คนเดิมนะครับ ไปยัง Eden Group ครับผม นะครับ จากนั้นครับเดินมาครับ quest กระดานครับนี่ฮะ mission ครับ26ถึง40ครับ quest กระดานนี้ครับอันนี้คือพี่เลเวลเกินละคุยไม่ได้นะครับตอนนั้นพี่ทำอยู่ประมาณ 500-600 ขวดได้ครับแล้วไอ้กล่องนี้มาก็เผลอเปิดตามเขาแล้วไม่ได้ทำอีกเลยตอนนี้เครียดมากกว่าจะมาถึงได้ครับแบบเก็บเลเวลยากโคตรๆนะครับเพราะฉะนั้นครับ ไอ้ quest กระดานครับ26ถึงเลเวล40ครับมันจะมี mission หลักๆอยู่ประมาณ3แบบครับอย่างแรกคือตีมอนครับอย่างที่2คือ เอาของไปส่งไอของไปส่งไม่ใช่หาของนะคือคุยกับบอร์ดกระดานปุ๊บแล้วมันจะให้เราเอาของไปส่งตาม NPC ในเมืองต่างๆครับ แล้วก็อีกแบบนึงครับก็คือไปหาของจากมอนที่ drop จากมอนนะครับแล้วเอาไปส่งครับ NPC เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นครับ ถามว่าแนะนำอันไหนนะครับตอบตรงนี้เลยว่าแนะนำฆ่ามอนครับเพราะว่าอีก2อันตอนเซิร์ฟเปิดเนี่ยไม่แนะนำเลยครับเพราะว่ากว่าจะว้าไปกว่าจะเดินไปอะไรเงี้ยไม่คุ้มค่าไม่คุ้มเสียเลยครับเพราะฉะนั้นแนะนำฆ่า monster ครับคราวนี้ ฆ่า monster เนี่ยมันก็มีฆ่า monster อีกหลายแบบครับนะครับไม่ว่าจะเป็นการฆ่าแบบพวก Poison Spore ฆ่า Smoky ฆ่า Elder Willer ตีโคโค่หรือว่าไปตีกบแดงอะไรพวกนี้ครับ ถามว่าแล้วเลือก quest ไหนดีวะพี่แบบเยอะไปหมดนะฮะ แนะนำนะครับ Hunting เนี่ย Poison Spawn เนี่ยนะครับหรือว่ากับตี Smoky เนี่ยพี่แนะนำให้รับ2 quest นี้พร้อมกันครับถามว่าทำไมครับ เพราะว่า มันมี map หนึ่งครับที่มันมี2ตัวนี้อยู่ด้วยกันนะครับนั่นก็คือเดินขึ้นจากกิฟเฟนไป1 map นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปมันจะเป็น map ของเห็ดพิษกับ map ของสโมกี้ครับซึ่ง map เนี้ยเราสามารถรับได้พร้อมกัน2อันตีมอนแค่อย่างละ10ตัวครับจากนั้น warp กลับมาส่งได้เลยครับเราก็ได้ poison 200 ขวดเหมือนกันครับนะครับคราวนี้ถามว่าเอ้ยพี่แต่กบแดงมันได้ potion ตั้ง200เลยนะพี่ใช่ครับแต่กบแดงอ่ะกว่าเราจะไป map ที่มันมีกบแดงอ่ะมันโอ้โหหายากคนแย่งกันตีอีกครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ไม่แนะนำเลยครับถ้าให้แนะนำจริงๆจังๆเลยนะครับ เอาแค่ตีเห็ดพิษกับตีสโมกี้ครับแล้วกลับมาส่งครับแล้วก็รับยาได้200ขวดเหมือนกันครับ quest นี้เนี่ยมันทำวันละกี่ครั้งก็ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย repeat ไปเลยครับจนกว่าจะเลเวล40ครับทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำ ดอง red ไว้เยอะๆครับรับรองว่าหลังๆต้องใช้โคตรเยอะครับแล้วมันไม่พอแน่นอนครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับในการแบบหา potion ที่ดีๆครับแล้วคราวนี้ถามว่าส่งที่ไหนครับบางคนคิดว่าเข้าไปส่งที่กระดานหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับ quest กระดานเนี่ยอันนี้คือเรารับนะครับแต่เวลาส่งเนี่ยต้องไปส่งที่ NPC ที่อยู่ที่กิฟเฟนครับนะครับซึ่งตอนนี้ map กิฟเฟน down นะฮะเข้าไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่แปะรูปให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจจะหาตามลงตามเน็ตให้ดูแล้วกันว่ากิฟเฟนเนี่ยส่งตรงไหนตัวไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าที่พี่จำได้เลยนะก็คือว่ามันจะเป็น NPC ครับอยู่ข้างๆไอ้ตรงวงน้ำพุลงตรงลานอ่ะเวลาเรา warp ลงมาปุ๊บมันจะเจอวงนั้นเลยถูกไหมครับเดินมันด้านซ้ายนิดนึงครับมันจะมี NPC แบบใส่หมวกเหมือนลุงบังอะไรเงี้ยอยู่ครับ NPC ตัวนั้นเลยครับส่งไปแล้วก็รับ red potion แล้วก็ดองไว้เรื่อยๆครับทำจน40ครับเชื่อที่คุ้มค่าแน่นอนครับ จบไปครับสำหรับยาครับคราวนี้เรามาดูบ้างดีกว่าครับว่าแล้วอาวุธครับเราจะต้องแบบ ส่งที่ไหนอะไรยังไงใช้แบบไหนอะไรยังไงดีครับอย่างแรกครับทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าอีเดนเนี่ยมันจะมีอาวุธให้ทั้งหมด2ระดับครับนั่นคือระดับไหนบ้างครับมันจะมีระดับนี้ระดับ2ระดับ1แล้วก็ระดับ2ครับถามว่าความแจ่มความว้าวมันต่างกันยังไงครับพลังโจมตีมันเยอะมากๆครับอย่างอันเนี้ยพลังโจมตีมากกว่าดามาสคัสอีกนะครับแล้วก็ระดับ2ครับพลังโคตรเยอะครับซึ่งอย่างถ้าพี่เนี่ยไม่เปลี่ยนแอดนะครับพี่สมมติไปเล่นโลกต่ออะไรต่อเนี่ยใช้ได้ยัน99เลยครับเพราะฉะนั้นคุ้มค่ามากครับมันแบบคุ้มแก่การทำจริงๆครับอาชีพอื่นก็ไปทำได้ครับได้เยอะมากเหมือนกันครับคราวนี้เทคนิคการทำทริคมันมีอยู่นิดหน่อยครับ นะครับอย่างแรกเลยครับให้เข้าไปที่ Eden Quest เหมือนเดิมครับเข้าไปที่น้องหัวขาวคนเดิมตัวเดิมเลยนะฮะนะครับไปยัง Eden Group ครับ กดไปครับ ปึ๊บนะฮะหลังจากนั้นนะครับเดินมาคุยกับ NPC ตัวนี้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 เลยนะครับไอเนี่ยไอตัวเสื้อเกราะหัวแดงนะครับคุยไปครับแล้วเขาเนี่ยจะให้ quest เราไปจัดการครับแล้วเราก็ไปตี monster ฆ่า monster ตามที่เขาบอกแล้วก็กลับมารับอาวุธได้ครับแต่คราวนี้เทคนิคมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ว่าแต่ละเลเวลมันจะให้ของที่ไม่เหมือนกันครับซึ่งอาวุธขั้นหนึ่งที่พี่บอกไปครับมันจะรับได้ตอน 26 ถึง 39 ครับ26 ถึง 39 แล้วก็ยังแบ่งออกเป็น 2 ช่วงอีกด้วยนะครับ 26 ถึง 39 ครับ quest ที่เขาให้เราไปรับเนี่ยนะครับคือให้เราไปตี skeleton ครับแล้วก็ตีโปโปลิงครับ ซึ่งไอ้ quest เนี้ยครับ มันทำง่ายไหมมันได้ครับทำง่ายฆ่าง่ายครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้ map นั้นน่ะพายอนชั้นหนึ่งอ่ะคนแม่งแจมกันเยอะมากแล้วธนูล้วนฮะ ยิงไม่ทันเขาครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย skeleton เนี่ยพอทน แต่โปโปลิงครับมันไม่ไหวเลยครับคือไม่ได้เลยอ่ะคือยิงไม่ทันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไม่แนะนำให้มาทำตอนเลเวล26 ถึง 32นะแนะนำให้ว่ากลับมาทำเนี่ยตอนเลเวล33ครับ พอเราเลเวล33ครับมันจะเปลี่ยน quest ให้เราครับแต่ของที่ได้ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับซึ่ง quest 33ครับมันจะให้เราไปตีมด3สีแทนครับมีสีขาวสีเขียวแล้วก็สีแดงซึ่งอีมด3สีเนี่ยมันเกิดในดันมดอยู่แล้วครับมันหาง่ายมากๆครับเพราะฉะนั้นครับแนะนำเลยครับว่า มารับตอน33ดีกว่าครับนะครับแล้วพอเรารับเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้เดินเข้ามาส่งที่ NPC ตัวเดิมนะฮะจากนั้นครับเดินเข้ามาที่ประตูด้านขวาครับ เดินเข้าไปนะครับเนี่ยเห็นปะคนลืมนะฮะมาที่ห้องขวาสุดนะครับแล้วก็มากดคุยกับตัวนี้นะครับ NPC ตัวนี้แล้วกดว่ารับของนะครับแล้วกดว่ากระเป๋าเราว่างแล้วรับของได้แค่นี้ก็จะจบครับนะครับคราวนี้จบไปสำหรับอาวุธขั้นแรกครับคราวนี้ฮะมาดูบ้างดีกว่าว่าอาวุธขั้น2ทำยังไง อาวุธขั้น2เหมือนเดิมเลยครับรับที่ NPC ตัวเดิมครับแล้วเขาก็แบ่ง range ของการรับ item แบ่งเป็นเลเวลเลเวลให้เราอีกเหมือนเดิมครับนะครับซึ่งแบ่งเป็น2ช่วง 40 ถึง 49 แล้วก็ 50 แล้วก็ 50 จนถึง 59 นะครับ2ช่วงนี้ครับ quest ทั้ง2อันนี้รับอันไหนก็ได้ครับอันนี้ง่ายอยู่แล้วครับโดยที่ 40 ถึง 49 นะครับมันก็จะให้เราเนี่ยไปตี orc ซอมบี้ไม่ใช่ orc ซอมบี้สิมันให้เราไปตีไอ orc baby นะครับตี orc lady นะครับแล้วก็ตี orc ธรรมดานะครับ3ตัวนะครับแล้วจากนั้นเราก็มาส่งแล้วก็เข้าไปเอาของได้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าใครแบบลืมนะครับไปทำตอน 50 ก็ได้นะครับตอนเลเวล50เนี่ยเขาจะให้เราไปตี orc ซอมบี้นะครับแล้วก็ orc skeleton นะครับซึ่งมันก็อยู่ในดัน orc เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับวิธีการรับนะครับให้กลับมาคุยกับ NPC ตัวสีแดงเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นครับเราก็ warp ไปที่ map orc ครับแล้วก็ไปคุยกับ NPC ครับที่อยู่หน้าทางเข้า dungeon orc ครับนะครับเข้ามาทีนึงแล้วก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้ครับเขาจะบอกเองครับว่าให้เราไปฆ่าอะไรยังไงบ้างครับแล้วหลังจากนั้นพอเสร็จปุ๊บ ก็ไปตีเสร็จออกมาคุยกับเขาทีนึงนะครับจากนั้นค่อย warp กลับมาที่ Eden Quest ครับแล้วก็ไปรับ item ได้ครับเพราะฉะนั้น วิธีการรับของก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ครับว่าสายฟรีแบบไม่ได้เปย์ไม่ซื้อเงิน M ครับ หาเงินจากไหน1.3 ล้านในช่วงแรกให้ได้ไวๆ แมปไหนคุ้มแบบไหนดีแบบไหน peak ครับนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้คงจะสั้นๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปเปลี่ยน high class ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันแน่นอนครับว่าเก็บเงินยังไง1.3 ล้านแป๊บเดียวไวๆครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำแบบนี้ให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ